อาจจะมาสอนการ ถ่ายภาพหน้าจอนะครับ โปรแกรมที่ต้องมีก็คือ โปรแกรม Paint นะครับเราใช้ Paint 3D นะครับ แล้วกด New ไปเลยนะครับ แล้วก็มาหน้าที่เราต้องการถ่ายนะครับ กดปุ่ม PRTSC นะครับ Print Screen นะครับ บนคีย์บอร์ด กด 1 ครั้งนะครับ กด 2 ครั้งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่โปรแกรม Paint นะครับ คลิกขวา เลือก Paste นะครับ เพื่อวางลงไป นะครับ เมื่อถึงตอนนี้เราสามารถ ครอบได้นะครับ ครอบเฉพาะส่วนพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็กดดัน นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ วิธีการบันทึกก็กด Save as Image นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ เลือกที่บันทึกก่อนนะครับ มาก็จะใช้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ อย่างเช่น อันนี้ก็ สมหมาย นะครับ กด Save นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเช็คไฟล์ สมหมายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ